เอาเลยครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ มาเจอกับผมในอีกครั้งนึงครับผมป้อมนะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรถ้าเราจะทำคอนเทนต์นะครับผมหรือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ตามนะครับตอนที่ผมทำ Facebook นะครับผมผมคิดไม่ออกนะครับว่าทำคอนเทนต์จะทำอะไรนะครับผมก็เป็นวิธีการหนึ่งที่คุณจะสามารถทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ได้นะครับโดยวิธีการอะไรนะครับผมวิเคราะห์ keyword นะครับผมหรือการทำ keyword นะครับผมง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณพิมพ์คำว่า Google Trend นะครับผม Google Trend นะครับผมวิธีใช้มันง่ายมากนะครับผมแค่คุณพิมพ์ไปปุ๊บคุณจะมีหน้าจอขึ้นมาตรง trend google dot co dot th นะครับผมกดพิมพ์กดเข้าไปเลยครับผม เนื่องจากกล้องเว็บแคมผมเสียนะครับผมบางคนอาจจะไม่ได้เห็นหน้าผมนะอย่าคิดมากกันนะครับผมว่าผมจะหายหน้าหายตาไปนะครับแต่จะกลับมาโชว์หน้าโชว์ตากันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบขี้หน้าผมก็ทำใจครับผมเพราะเราจะได้เจอกันอีกนานครับ เอาวะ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 โอเคครับผมมาถึงหน้า Google Trend นะครับผม Google Trend ปุ๊บ คุณก็มาดูได้เลยว่าคุณจะเลือกอะไรนะครับผมจริงๆแล้วมันก็มีให้เราดูนะครับผมว่า มีข่าวอะไรบ้างนะครับใน Google ที่เขาค้นหานะครับตรวจหวยก็จะอยู่ในช่วงเวลานี้ก็จะมีการตรวจหวยซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็มีข่าวที่มาแรงนะครับในช่วงเวลานั้นในช่วงเวลานั้นๆนะครับผมแต่เราจะหาสามารถหาอะไรได้ของมันนะครับผม เราอยากทำอะไรครับสมมติท่องเที่ยว อย่างว่า ท่องเที่ยวปั๊บ การเปรียบค้นคำค้นหาเนี่ยเราหาได้มากที่สุดนะครับหลายหลายคำนะครับผมท่องเที่ยวกินนะครับผม อ่าฮะที่พัก อ่าฮะ เอ่อสมมุติเราอยากทำอาหารทำอาหารเพิ่มไปด้วยทำอาหาร มีอะไรอีกครับอ่ามีอะไรอีกคอนเทนต์อ่ะเป็นคอนเทนต์ลองเป็นคอนเทนต์ธรรมดาดู โอเคเมื่อเราเปิดค้นหานะครับผมเสร็จปุ๊บนะครับเราต้องการที่เราอยากทำอะไรอ่ะสมมติเป็น beauty blogger แล้วก็พิมพ์คำว่า beauty blogger ไปก็ได้ครับความสวยความงามก็ได้นะครับผม หรือถ้าเราอยากจะแบบว่าเป็นความรู้เราก็พิมพ์คำว่าความรู้นะครับผมหรือก็ข้อคิดก็ได้นะครับผมมันก็จะเปิดหาให้เรานะครับผมแต่อันนี้ผมจะเปิดในช่วงเวลานี้เพื่อจะ ในส่วนในส่วนนี้ก่อนนะครับที่ผมจะทำนะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับผม หลังจากที่เราพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่ คุณดูครับผม เนี่ยครับง่ายขนาดนั้นนะครับผมแค่คุณดูท่านเองครับผม แล้วบางคนบอกว่าเอ้าแค่ดูจะไปรู้อะไรล่ะ คือเราต้องตอบตัวเองก่อนนะครับว่า คอนเทนต์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องการทำมันนะครับเพื่อจะให้คนอื่นได้รับรู้นะครับเราสามารถค้นหาได้นะครับอย่าง หลายอย่างนะครับค้นค้นรูปค้นข่าวสาร Google Shopping และค้นหาบน YouTube นะครับผม จะทำให้เรารู้ว่า YouTube ส่วนใหญ่จะค้นหาอะไรกันนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างกันนะครับจ๊ะ อ่าฮะท่องเที่ยวจะเห็นว่าท่องเที่ยวนะครับผมท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีอะไรบ้างมีท่องเที่ยวต่างประเทศท่องรายการท่องเที่ยวต่างประเทศมันจะมีประมาณนี้ขึ้นมานะครับผม อ่าฮะกินกินเขาอยากกินอะไรอยากกินตีนไก่อยากกินตีนไก่กินตีนไก่กินโรตีสดอ่าฮะเราสามารถดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้างศึกเจ้านักกินโมเอะกินจุอะไรก็ว่าไปอยากอยากกินปีโป้อ่ะว่ากันไป ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวอ่าเขาจะว่ากันไปศึกเจ้านักกินอ่าศึกเจ้านักกินอันนี้เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเราก็เข้าไปดูได้นะครับกินแซบกินนัวอยากกินไก่อ่ะก็ว่ากันไปอยากกินไก่ มีคนอยากกินไก่ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สำรวจ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ค่อนข้างเยอะนะทั่วทั้งประเทศนะครับผม กินปลาหมึกกินอาหารกินไก่เกาหลีกินจุกินการกินอาหารนะครับผมก็ว่ากันไปที่พักก็มีหลากหลายให้มาที่พักภูทับเบิกเขาค้อส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทำอาหาร ทำอาหารมีอะไรบ้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำอาหารอาหารนะครับผม คนทำอาหารเด็กทำอาหารทำอาหารของเล่นสอนทำอาหารหนังทำอาหารนะครับผมมีหลากหลายครับผมที่เราสามารถที่จะเอามาดูได้คอนเทนต์ไม่มีขึ้นนะครับผม เราก็ใส่เพิ่มเข้าไป ในสิบสองเดือนที่ผ่านมาเราสามารถประยุกต์ได้นะครับผมเป็นวันเดือนปีได้นะครับหมวดหมู่เราสามารถเปลี่ยนได้นะอันนี้เป็นประเทศไทยนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นประเทศอื่นได้เหมือนกันนะครับผมถ้าเราสนใจในประเทศนั้นๆนะครับคอนเทนต์ไม่มีขึ้นมาแล้วก็ปิดไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ยากจนความเกินความสามารถของทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนสามารถค้นหาได้นะครับในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับผมแล้วสามารถต่อยอดไปได้นะครับว่าคุณจะทำอะไรต่อไปนะครับในคอนเทนต์ของคุณนะครับผมอันนี้ผมกำลังลองทำอยู่เหมือนกันนะครับผมใน YouTube ผมไม่ได้เป็นเซียนใน YouTube นะแต่ผมก็อยากจะลองทำดูว่าผมสามารถทำไปถึงขนาดไหนในชีวิตของผมเองขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับ รักทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ